สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าเพื่อนใน WhatsApp ของเราขอรหัส WhatsApp ของเราเราควรจะให้ไหม คือควรจะเลิกคบไปเลยพี่ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น อันนี้ต้องถามก่อน อ่าต้องย้อนกลับไปถามก่อน เออพี่เขาขอรหัสอะไรพี่ล่ะ อ่า อันเนี้ยรหัสอะไรล่ะอืมมันก็ไม่รหัสมันก็ไม่ควรให้ใช่ไหมบอกรหัส เอ ที เอ็ม ก็ให้ไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ไม่ได้บัตรเราไปมันก็ไม่มีทางเอาไปใช้อยู่แล้ว จะเอาไปทำไมเหรอรหัสอะไร ถ้าเป็นรหัสนี้อ่าเอารหัสนี้ก่อนนะถ้าพูดถึง WhatsApp อ่าเวลามี เอส เอ็ม เอส เข้ามาเป็นข้อความเข้ามาแบบนี้เนี่ยในข้อความเราเนี่ยนะ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย รหัสตรงนี้เนี่ยนะ มันก็จะมีเลขอยู่ประมาณ ชุดหนึ่งอะนะชุดหนึ่งตัวเลขชุดหนึ่ง ถ้าขอรหัสตรงนี้ อันนี้ต้องเลิกคบพี่ทำไมอ่ะเอ่อ ถ้าเขาได้รหัสนี้ไปคือเขา login WhatsApp ในเครื่องเขาได้ถ้า login WhatsApp ในเครื่องเขาได้ มันผูกพันติดอยู่กับเบอร์โทรศัพท์พี่ เข้าใจไหมเมื่อมันผูกพันติดกับเบอร์โทรศัพท์พี่มันเอา WhatsApp นั้นไปหลอกคนอื่น แล้วมันได้ตังค์จากคนอื่นคนอื่นเขาฟ้องร้องว่าไอ้ WhatsApp อันเนี้ยหลอกลวงเขา มันก็จะชักนำภัยมาสู่คุณเข้าใจความหมายไหมเพราะว่าอะไรเพราะมันเริ่มต้นจากเบอร์คุณน่ะเข้าใจไหมเวลาเขาชักมาเขาชักมาที่เบอร์คุณก่อนเขาไม่ได้ชักไปที่มันนี่โอ้เพราะมันขอรหัส WhatsApp คุณมัน login WhatsApp ในเบอร์โทรศัพท์คุณได้เวลาเขา ตำรวจตามมันก็ต้องตามไปที่เบอร์โทรศัพท์ซึ่งเบอร์โทรศัพท์นั้นมันเป็นเบอร์โทรศัพท์คุณไงเข้าใจไหมก็ก็คุณให้เบอร์ให้รหัสมันไป <laughs> มันก็เอาไป login ไงเพราะฉะนั้นถ้ามันขอต้องเลิกคบมันคือมิจฉาชีพพี่เอ่อพูดก็พูดนะทั้ง ฝรั่งนี่เยอะนะ ทางเอเชียผมไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่าพวกฝรั่งเนี่ยเยอะประเภท WhatsApp เอ่ย Viber เอ่ยอะไรพวกเนี้ยเวลามันมาขอเราเป็นเพื่อนเนี่ย อืมต้มซะเยอะต้มซะเยอะ <laughs> มันจะมาหลอกต้มเราซะเยอะนี่เป็นผู้หญิงด้วยนะโอ้ยมันหลอกจน ไปรับมันที่สนามบินโอนตังให้มันนะคิดดูแล้วกันนะเพราะฉะนั้น เอ่อถ้าใช้พวกนี้แล้วมีคนต่างชาติมาขอเป็นเพื่อน อะไรเงี้ยก็ควรระมัดระวังตัวให้สูงเข้าไว้เลยพี่นะอันเนี้ยอันตรายนะอ่าอันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับคนที่ถามว่าเขาขอรหัส WhatsApp ควรให้ไหมอ่าให้เหตุผลก็คือไม่ควรเพราะอะไรมันคือมิจฉาชีพทำไมถึงมิจฉาชีพเพราะมันเอาไปใช้แล้วมันพาตำรวจมาหาเราได้โอ้มันเอาไปหลอกคนอื่นได้ไงเพราะมันไม่ต้องเกรงใจแล้วไงเพราะว่า มันไม่ได้ใช้เบอร์โทรศัพท์มัน login น่ะเออมันใช้เบอร์โทรศัพท์เรา login แล้วตำรวจจะมาหาใครอ่ะโอ้มาหาเราดิเหลือเหรอเออนะโอเคก็เอามาฝากกันประมาณนี้น่าจะตอบคำถามผมว่าน่าจะชัดเจนนะว่าทำไมโอเคไหมเออพบทั้งเหตุผลเลยว่ามันทำไมถึงไม่ควรให้ ไม่ควรให้ตั้งแต่เริ่มเป็นรหัสแล้วพี่อะไรที่เป็นรหัสมันก็ไม่ควรให้ใครทั้งนั้นนะรหัส เอ ที เอ็ม รหัสบัตรอะไรก็ไม่ควรให้เลยทั้งนั้นนะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตัวพี่เองในโลกอินเทอร์เน็ตเอ่อต้องระวังมากถ้าไม่ใช่ ไม่ใช่คนใกล้ตัวกันจริงๆก็ไม่ควรจะให้กันอยู่แล้วนะพี่นะโอเคไหมแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ